สวัสดีค่ะ พบกันกับพี่เพชรนะคะ Day ที่ 36 ตรงกับวันที่ 4 ตุลาคม 2567 นะคะ เมื่อวานไม่ได้ทำคลิป เดี๋ยวทำวันนี้ทำให้ดู 2 วันในคลิปเดียวเลยนะคะ พอดีเมื่อวานยุ่งนะคะ ไม่สะดวกนะคะ วันนี้พี่เพชรก็ยังเทรดในมือถืออยู่นะคะ พอดีไปเฝ้าคนป่วยที่โรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าก็ยังอยากเทรดอยู่นะคะ ก็เลยเทรดในมือถือนะคะ เดี๋ยวมาดูออเดอร์นี้นะคะ ถ้าเขายืนยันแนวเราก็จะเข้าออเดอร์ซื้อขึ้นแท่งถัดไปนะคะ รอดูแท่งนี้นะคะ ปิดบนแนวไหม โอเค ปิดบนแนวสวยนะคะ เดี๋ยวถ้าเขาลงมา reject พี่เพชรจะกดซื้อขึ้นนะคะขอแถวๆปลายไส้แท่งก่อนหน้านะคะ เนี่ยกดแล้ว <laughs> กดแล้วพุ่งลงนะคะ ถ้าพูดถึงในแง่การกดขึ้นนี่ก็ถือว่าได้ราคาดีกว่าที่เรากดนะคะ แต่ว่าแนวค่อนข้างกว้างนะคะ ปลายไส้ถึงแนวด้านล่างเลยนะคะ ตรงนี้จะรอดไหม เห็นแรงขายพุ่งแล้วก็ไม่ค่อยไว้ใจแล้วนะคะจริงๆพอ reject ปุ๊บเขาควรจะขึ้นไปนะ แต่เขาดีดลงนะคะ ไหวไหม โอเค ออเดอร์แรกไม่ไหวนะคะ แพ้ไปนะคะ พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ แล้วก็แนวรับตรงนี้ แล้วก็แท่งยืนยันแนว อันนี้คือแท่งยืนยันแนวนะคะ แล้วก็แท่งออเดอร์ลงมา reject ก็กดขึ้นไปนะคะ แต่แนวกว้างก็แพ้ราคาได้นะคะ โอเค ออเดอร์แรกแพ้ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่2กันนะคะ ออเดอร์นี้นะคะ พี่เพชรตีแนวรับไว้นะคะ แท่งนี้ปิด gap ไส้นะคะ เดี๋ยวพี่เพชรรอให้เขาลงมา reject พี่เพชรจะกดขึ้นนะคะ reject กดนะคะ ขึ้นไปติดด้านบนเลยนะคะก็หวังว่าแรงซื้อจะแรงนะคะ แรงซื้อแรงนะคะ จะโดนตบไหม อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อึ๊บอึ๊บ โอเค ชนะไปนะคะ เกือบไม่รอดเนี่ย ได้ราคาไม่ดีนะคะ อันนี้พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ เทรดในมือถือนี่มันค่อนข้างช้า แท่งนี้ไส้ยาวนะคะ แล้วก็แท่งนี้ปิดแกปไส้ แท่งแดงใหญ่ปิดแกปไส้นะคะ แท่งออเดอร์ลงมา reject พี่เพชรก็กดขึ้นไปนะคะ ไปติดด้านบนนู่นดีนะ แรงขายเขา ยังมีเยอะนะคะ โอเค ออเดอร์ที่2ชนะ เราได้ไปต่อออเดอร์ที่3กันนะคะ เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่3กันเลยค่ะ ออเดอร์นี้พี่เพชรตีแนวรับไว้นะคะ เพชรรอดูแท่งนี้ปิดบนแนวไหม โอเค ปิดบนแนวนะคะ เดี๋ยวรอสัญญาณ reject นะคะ ขอราคาแถวแถวปลายไส้นะคะ Reject ไหม reject กดนะคะ พุ่งลงอีกแล้ว จะรอดไหมคะวันนี้ ลงมาถึงแนวด้านล่างเลยนะคะ โอเค แท่งก่อนหน้าเขาถือว่าเป็นแท่งลังเลนะคะ เพราะว่าไส้บนกับไส้ล่างพอๆกันเลยนะคะ โอเค ออเดอร์ที่3ก็แพ้ไปนะคะ เดี๋ยวตรงนี้พี่เพชรตีแนวรับนะคะ แล้วก็แท่งนี้ยืนยันแนว แท่งออเดอร์ นะคะ แท่งออเดอร์ลงมา reject ปลายไส้พี่เพชรก็กดขึ้นไปนะคะ โอเค ออเดอร์ที่3แพ้ไป เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่4ค่ะ ถ้าออเดอร์ที่4แพ้เนี่ยก็คือ stop loss นะคะวันนี้ นี่พี่เพชรตีแนวรับตรงนี้ อันนี้ เดี๋ยวพี่เพชรตี พี่เพชรเห็นแนวรับตรงนี้นะคะ แท่งก่อนหน้ายืนยัน แท่งนี้พี่เพชรก็เห็นเขา reject ก็กดเข้าไปนะคะ ไม่น่ารอดนะคะวันนี้ โอเค แพ้ไปนะคะ พี่เพชรตีแนวรับ ตรงนี้นะคะ แล้วก็พี่เพชรเห็นแท่งเขียวใหญ่เนี่ยเขาเป็นรูปแบบกลับตัวเนาะแล้วก็แท่งนี้ยืนยันแนวที่พี่เพชรตี แท่งออเดอร์ลงมา reject พี่เพชรก็กดขึ้นไปนะคะ แต่ว่า พี่เพชรเขาว่าเขาติดแนวปลายไส้ตรงนี้นะคะ โดนปลายไส้ดันลงมานะคะปลายไส้ตรงนี้ โอเค สรุปวันนี้ก็คือ ชนะ 1 แพ้ 3 นะคะ Stop Loss นะคะ Day ที่ 36 นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู Day ที่ 37 ต่อเนื่องเลยนะคะ Day ที่ 37พี่เพชรลืมอัดออเดอร์ 1 กับ 2 นะคะ อันนี้ออเดอร์ที่ 3 เดี๋ยว reject พี่เพชรกดเข้าไปนะคะ โอเค ออเดอร์ แรกพี่เพชร แพ้ไปนะคะ แล้วก็ออเดอร์ที่ 2 ชนะนะคะ อันนี้ออเดอร์ที่ 3 นะคะ เนี่ยออเดอร์2ออเดอร์แรกลืมอัดวิดีโอนะคะ โอเค ออเดอร์ที่ 3 ชนะนะคะ พี่เพชรตีแนวรับ รอนิดนึงตรงแนวรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ แท่งออเดอร์เขาเปิดบน SMA นะคะ แล้วก็ ลงมาที่แนวรับแล้วมีสัญญาณ reject นะคะ พี่เพชรก็เลยกดเข้าไปนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าออเดอร์ดักตีหัว ตรงนี้เป็นกรอบ sideway นะคะ พี่เพชรก็เลยเข้าไป โอเค ออเดอร์ที่ 3 เราชนะนะคะ ตอนนี้ก็ชนะ 2 แพ้ 1 เดี๋ยวไปดูออเดอร์ที่ 4 กันค่ะ อันนี้ reject พี่เพชรจะกดเข้าไปนะคะ โอเค เดี๋ยวพี่เพชรเลื่อนแนวนิดนึงนะคะ เก็บแนวที่แนว doji นำทางขึ้นนะคะ ในมือถือตีแนวยากนิดนึงนะคะ นี่แนวตรงนี้นะคะ โดจินำทางขึ้นนะคะ ไปขึ้นไปลูก โอเค ออเดอร์ที่ 4 ชนะไปนะคะพี่เพชรตีแนวรับตรงนี้นะคะ แล้วก็แท่งนี้ ยืนยันแนว แท่งออเดอร์ลงมา reject พี่เพชรก็กดเข้าไปนะคะ สรุปวันนี้ Day ที่ 37 ตรงกับวันที่ 5 ตุลาคมของเรานะคะ ก็แพ้ 1 ชนะ 3 นะคะ วันนี้เรา TP นะคะ ไงพี่เพชรก็ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชม เดี๋ยวพี่เพชรกลับมาเทรดคอมเหมือนเดิมนะคะ วันพรุ่งนี้ วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ